อ่ะ ตอนนี้นะเรามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิแล้ว เอ๊ะ สองคนนี้เขามาทำอะไรกันครับ
มารับเฮียครับ
<laughs> มารับเฮีย โอเคครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปหาเฮียกัน คนงงกันเลยเฮียเฮียไหนอยู่เนี่ย <laughs> เฮียคลิปครับเฮียคลิปนะ เดี๋ยว EliudKipchoge จะมาถึงเมืองไทยตอนสองทุ่มครึ่งนะครับ แต่ตอนนี้คนเยอะมาก เดี๋ยวต้องรอแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องไปเอาบัตรของสื่อนะฮะ เพื่อที่จะได้เข้าไปถ่ายข้างใน แต่เพิ่นตอนนี้ยังติดต่อทางทีมงานไม่ได้นะ ก็อาจจะต้องรอนิดนึง อ่า ตอนนี้เวลายังเหลือเยอะนะฮะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไป อ่า ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไปรอที่ประตูสิบนะครับ ซึ่งอันนี้ถ้าเป็นคนทั่วไปเหมือนจะต้องรออยู่ข้างนอกหรือเปล่า ผมไม่มั่นใจในปีนี้นะ แต่เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปติดต่อกับทางทีมงานเพื่อที่จะขออาบัตรสื่อนะ เพื่อที่จะเข้าไปข้างในนะครับ อ่ะโอเค อ่ะเรียบร้อย เดี๋ยวรอ เดี๋ยวเราต้องไปข้างหน้า นี่คือผมมาปีละครั้งเหรอเนี่ย <laughs> ปกติจะขึ้น อ่า เครื่องบินที่ดอนเมืองอะนะ สุวรรณภูมิไม่ค่อยได้ขึ้น <laughs> เพราะว่าไม่ได้ออกต่างประเทศเลยนะฮะ ก็ล่าสุดก็ไปที่สปป.ลาวเท่านั้นเองนะฮะ ก็เดินทางด้วยรถก็ไปได้นะ แต่ถ้าที่ผ่านมาคือไม่ได้ไปต่างประเทศเลย เดี๋ยววันนี้เราอาจจะต้องรอถามไหม ผมไม่มั่นใจเดี๋ยวจะต้องถามทางทีมงานว่าผมจะต้องเอาบัตรสื่อที่ไหน เพราะว่าตอนนี้ติดต่อไม่ได้นะฮะ
เจ็ดแปดเก้าสิบต้องต้องไปอีก
ตอนนี้นะฮะ ต้องไปอีก
เราต้อง
เราเดินตรงไหนได้มั่ง
เราต้องหาทางออกข้างนอกแล้วก็เดิน
ไปตรงนี้ใช่ไหม เราหาประตูไม่เจออ่ะ นานๆมาครั้งนะครับ ก็จะงงๆหน่อย เดี๋ยวดูหรือต้องไปทางไหน หรือว่าเราขึ้นไปข้างบนอีกชั้น
ว่าเราเราน่าจะต้องออกไป ไปเดิน
อ๋อ มันต้องออกข้างนอก งั้นเดี๋ยวผมต้องแยกตรงนี้แหละ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะต้องรอเขาดูดูโต๊ะโอเค ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ได้ลายเซ็นกันนะฮะ อ่ะตอนนี้นะเรามาถึงตรงโต๊ะลงทะเบียนสื่อนะครับ ก็เดี๋ยวเรารอลงทะเบียนตรงนี้นิดหนึ่งนะ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับนี่อันนี้มาเจอกันโอ้โหแต่ละคนอ่าพี่เดชเป็นไงบ้าง
อ้าวสวัสดีครับพี่
วันนี้มาทำอะไรครับพี่
วันนี้ วันนี้มาหาเฮียครับ
มาหาย
มา
นี่
<laughs> มารับ
ถ้าคนถ้าคน ไม่ได้ดูช่องนะเขาไม่เข้าใจนะว่าเฮียคือใคร
welcome code ครับ อ๋อใช่ใช่ถ้าใคร
นะ จริงๆเขาคืออะไรคือใครครับจริงๆเขาคือใครครับ
ครับคือ The Goat ครับ The Goat ครับ
The Ghost The Ghost บางคนก็ไม่เข้าใจครับ
เอาเหรอ
เอาเลยครับบอกชื่อจริงเขาเลยครับ
ชิปคิปโชเก้ครับชิปโชเก้
คิปโชเก้นะครับ
วันนี้ก็เป็นปีที่สองที่เรามาเจอเฮีย
อ่านะ
วันนี้ก็มาทำหน้าที่สื่อแล้วก็ถ้าได้ลายเซ็นเฮียด้วยก็จะดีด้วยครับเป็นเป็นผลพลอยได้ครับผม
อ่า อ่า อ่าครับครับอ่าโอเคเดี๋ยวเรา
ลงทะเบียน
ลงทะเบียนสื่อเนี่ยฮะเดี๋ยวให้พี่เดชลงทะเบียนก่อนเลยอยากจะบอกว่า ชื่อสื่อจากเพจวิ่งเนี่ยมาแค่สี่ <laughs> มาแค่สี่ นอกนั้นเป็นสื่อมวลชนจากค่ายอื่น <laughs> อ่าโอเคเดี๋ยวผมขอลงทะเบียนก่อนนะฮะเพื่อที่จะได้รับบัตรนะเอาพี่เดชโชว์หน่อย นี่ได้แล้วนะฮะอ่ะโอเคครับตอนนี้เราได้ บัตรสื่อเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ไม่ได้มาลงทะเบียนก็จะต้องรอด้านนอก <laughs> ต้องรอด้านนอกอันนี้ให้เฉพาะสื่อ นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสนะเป็นโอกาสครั้งหนึ่งในชีวิตที่จะได้เจอนะซึ่งจริงๆก็ เจอแล้วนะพี่เดชเป็นไงบ้างเจอครั้งที่สองครั้งนี้
คือครั้งที่สองก็จะ ก็ก็ก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมแต่จะไม่เท่าครั้งแรก
ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกมันแบบ
ใช่ไหม
มันมาเจอครั้งแรกเอาง่ายๆมันก็จะตื่นเต้นมากๆครั้งนี้ก็
ว่าเออ <laughs> นะ
ก็ก็ยังตื่นเต้นแต่มันอาจจะน้อยกว่าครั้งที่แล้ว
อ่านะเพราะว่าเราคุ้นเคยกันแล้ว
ก็ คุ้นเคยกันแล้วเจอกันบ่อยเจอกันบ่อย
คุ้นเคยกันแล้ว เหมือนวันนี้มามารับญาติ
เออเหมือนมารับญาติก็เหมือนแบบไม่ได้เจอกันมาหนึ่งปี
<laughs> มารับญาติ <laughs> เนาะนานเกิน
ไม่ได้เจอนานเกิน
<laughs> อ่าตอนนี้นะมีช่างภาพมีสื่อจาก สายข่าวต่างๆนะมารอกันอยู่ตรงนี้ อันนี้ทีมเสือเพ่นนะนี่ ทีมเสือเพ่นมากันแบบ เยอะแยะ นะ
พวกเราต้องมาต้อนรับครับ เพราะเราเป็นผู้ดูแลระยะ
<laughs> นะ
half Marathon ครับนี่
นี่
pacer half Marathon ตามมาด้วยกันได้นะครับหนึ่งชั่วโมงห้าสิบครับผม
นะฮะอ่า โอ้ไม่ตามดีกว่า <laughs> สองชั่วโมงยังจะตามไม่ทันเลยคนเยอะ
พี่พี่ยังไม่เข้าไปประตูสิบ
เฮ้ย แต่เราได้ข่าวว่าคุณวิ่ง full ก็ต่อไม่ใช่เหรอ เฮ้ยไม่ธรรมดานะ
นี่ไงเมื่อกี้ก็เพิ่งนี่เนี่ย C C
ไม่ธรรมดานะ
เมื่อกี้ก็ไป ซี เอ็น เอ็กซ์ มา ยังไม่ได้แกะเลยเนี่ยจาน
นี่
มาอย่างนี้เลย
นะ อ่าเดี๋ยวมาดูถัดไปครับนี่มีพี่ชมพู่นะมีพี่เชษฐ์นะครับพี่โอนะครับ มากัน เป็นไงบ้างครับตื่นเต้นไหม
โอ้ยยังไงก็ตื่นเต้นสิคะเจอคนที่เรารักไม่ตื่นเต้นได้ไงล่ะอยากจะได้เขาจะตายอยู่แล้วเนี่ย
นี่ อ่าพี่พี่เชษฐ์เป็นไงบ้างครับ
สบายดีครับ
สบายดี
ครับผมตอนแรก
วันนี้มา
บ้านใกล้ครับ
ตื่นเต้นไหม
บ้านใกล้ <laughs> บ้านใกล้ก็เลยมาครับ
อ๋อบ้านใกล้อยู่แถวนี้ นะพี่โอเป็นไงบ้างพี่โอ
ครับผมก็มาทำงานปกติครับ
มาทำงานปกติอันนี้มาทำงาน
มาทำงานครับ
นะอ่าโอเคเดี๋ยวเรารอรอสักแป๊บหนึ่งนี่อันนี้ก็มาเจอแฟนคลับนะ มาแล้วเป็นไงครับไหนโชว์รูปหน่อย
ตื่นเต้นมาก
นี่เดี๋ยวจะให้เซ็น
นี่ใช่ครับอันนี้พี่ชายผมวาดมา
วาดให้
เขาวาด
แต่เราเก็บเองใช่ไหม
เอาเอามาเซ็นให้เขาคือปีที่แล้วอ่ะรับปากเขาไว้ว่าจะเซ็นเราไม่ได้เซ็นปีนี้ก็เลยทำตามสัญญาเอามาเซ็นให้เขาโดยเฉพาะ
อืม ก็เลย อ่า
ครับ
งั้นเดี๋ยวเราต้องรอลุ้นเพราะว่าเดี๋ยวต้องรอข้างนอก
ใช่ ใช่รูปนี้ปีหนึ่งแล้วเนี่ยเก็บไว้เก็บไว้ปีหนึ่งเต็มเต็ม
นะ <laughs> เก็บไว้ โอ้สุดยอดเลยสุดยอดนะอ่าเดี๋ยวถ้าได้เซ็นก็ขอแสดงความยินดี
ครับ ขอบคุณครับ
นะเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนจะได้กันง่ายๆนะลายเซ็นนะต้องรอนะครับ
ได้
อ่ะตอนนี้นะครับเรามาอยู่ที่ตรง backdrop ไว้สำหรับแถลงข่าวนะครับ ก่อนที่คิปโชเก้กำลังจะมา อ่านี่ตอนนี้มากันแล้วมีพี่ตีใหญ่พี่อ้อยบอยมาแล้วนะตอนนี้
เขียวๆนู่นปีนู้นเป็นสีนู้นพี่สวัสดีครับพี่ตาสวัสดีครับ
นี่ ตอนนี้ใส่ชุดแถลงข่าว ใส่ชุดแถลงข่าวเลยสดใส
สีสดใสเกินไปหรือเปล่าก็ไม่รู้พี่
จะได้เด่นๆจะได้เด่นๆยังไงเป็นไงครับพี่อ้อยได้มา
สวัสดีค่ะคุณตัง ยินดีมากค่ะ เป็นปีแรกที่ได้มา ปีที่แล้วเห็นคุณตังทำคลิปนะคะ ว่ามาน้ำตาจะไหลปีนี้เลยพี่อ้อย
อืม
พอไหลบ้าง
ขอมีโอกาส
ขอมาสัมผัสบรรยากาศ
ได้น้ำตาไหลบ้างนะคะ
เนาะ <laughs> เดี๋ยวได้เจอแน่นอนนะครับ
เดี๋ยว พี่พี่ตีใหญ่จะวิ่งให้เฮียคลิปดู
นี
คิดว่าจะต้องวิ่งแซงเฮียคลิปแน่นอนปีนี้
่ ลา <laughs> นี่อ่า
ยี่สิบเอ็ดโลเลยฮะเดียวกัน รู้ยังเฮียคลิปก็วิ่งยี่สิบเอ็ดโล
รู้รู้อ่ารู้แล้วรู้แล้ว <laughs> ไม่ไม่งั้นปีปีหน้าเฮ้ยเผื่อปีหน้ายังคิดแกวิ่งสี่สองนี
สวัสดี่ครับพี่ตังเอาวันนี้เรามาเจอกันที่สนามบินที่ไม่ใช่สนามวิ่งบ้าง
<laughs> วันนี้สบายสบาย
สบายๆครับวันนี้ก็จะมากับทีม
เนาะสบายสบาย
press นะครับที่
อืม
ทั้งเพจทั้งยูทูบเบอร์ต่างๆ ชื่อดังมากมายมารวมตัววันนี้เพื่อมารับเอ่อ EliudKipchoge นะครับซึ่งเพิ่งเดินทางมาถึงประเทศไทยวันนี้เลยตอนนี้ landing แล้วนะครับ ตอนสองเอ่อสองทุ่มสามสิบห้านะครับ โดยมีพี่เชษฐ์นะคะเลสลันโดเป็นคนรายงานรายงาน flight บินนะครับ
อืม <laughs>
ว่าแบบว่าคิปโชเก้เนี่ยเดินทางถึงจุดนี้จุดนี้ในเวลาเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วจะ
อืม
เรื่อง flight ถามได้เรื่องวิ่งอย่า
ถึงประเทศไทยเมื่อไหร่
นี่
ถามเรื่องไม่รู้เรื่องวิ่งเลย
<laughs>
คืออันนี้คือแบบคือดูแบบดู flight แบบว่าแบบไปอยู่ถึงตรงไหนตรงไหนแล้วเนี่ยเหมือนดูแบบเวลาตอนวิ่งอะว่าแบบตอนนี้ไปถึงกิโลที่เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่แล้วแล้ว landing กี่โมงอะไรอย่างนี้
อ่า นี่ มี tracking ตาม
tracking ได้
tracking ตามมาเลยนะครับ ก็วันนี้ก็มารอรับคิปโชเก้ครับ
<laughs>
แล้วก็มาร่วมกิจกรรมนะครับกับทางไตรลีกนะครับซึ่งทางไตรลีกเนี่ยจัดเต็มมากก็จัดกิจกรรมหลายกิจกรรมนะครับ
นะ อืม
เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นวันที่ทุกคนนะครับมารับคิปโชเก้กันแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่เป็น เท็น เค Challenge นะครับที่เป็นร่วมวิ่งแล้วก็เป็น
อ่า
fan meet กับคิปโชเก้ที่สนามสุพัชราไสยสิบ กิโลนะครับ
อืม
แล้วก็ในวันวันศุกร์ก็จะมีกิจกรรมที่สวนลุมพินีนะครับที่จะเป็นคิปโชเก้กับที่ไปเป็น
อ่าฮะ
footprint เนาะ
นะอืม
อ่าเป็นเป็น Footprint Anniversary นะครับ
ใช่
แล้วก็คิปโชเก้ก็น่าจะวิ่งเอ่อ Check Out Run ในสวนลุมนะ
นั่นแหละอ่า
ห้าโลสิบโลนะครับอืม
อืม อืม ก็ไปดักรอกันได้นะ
<laughs>
พูดพูดยาวอย่างเงี้ยคนตัดวิดีโอทำงานเหนื่อย
เอ๊ะวันไหนนะคิปโชเก้สวนลุมวันศุกร์วันศุกร์ใช่ป่ะ
เอาหมดเลยตัดหมดเลยตัดหมด <laughs> พี่เชษพูดเยอะๆเลย
วันศุกร์หรือวันเสาร์
วันศุกร์ทำไมนะครับ
ใช่ไหมครับที่เป็น Footprint Anniversary อ่ะวันศุกร์หรือวันเสาร์
วันเสาร์วันเสาร์น่าจะวันเสาร์
เออวันเสาร์วันเสาร์เมื่อกี้พูดผิด
ที่ ที่เอ็กซ์โป
คือเอาง่ายๆมีกิจกรรมตลอด
อ๋อไม่วันศุกร์ป่ะ Footprint น่ะแล้วก็วันเสาร์ที่
ใช่ วันเสาร์
Expo ป่ะ
วันเสาร์เอ็กโปวันวันวัน
ไม่ วันศุกร์เป็นที่สวนลุม
อ่า
เออ
วันศุกร์
พฤหัสพฤหัสคือวิ่งตอนเย็น
เอาง่ายๆกิจกรรม
อุ้ยกิจกรรมแน่นคือจำคือจำไม่หมดอ่ะต้องไปดูไป
ทุกเออแน่น
ไปดู
ดู
นะ
ในเพจของ Amazing
ไปดูในเพจนะครับ
นะ
Thailand
Amazing Thailand Marathon นะ
นี่ นะอ่าเดี๋ยวรอนะอีกไม่นานเกินรอ
ไม่ได้
นะเดี๋ยวคิปโชเก้กำลังจะมาเอาอย่างนี้แล้วกันเดี๋ยวผมพาไป ดูแฟนคลับกันดีกว่าว่าแฟนคลับ ที่มารอรับลายเซ็นนะตอนนี้คือย้ายจากตรงประตูที่สิบ นะมาอยู่ตรงหน้าประตูที่แปด อันนี้เป็นแฟนคลับที่มารอคิปโชเก้กัน นะฮะตอนนี้ย้ายมาอยู่ข้างในกันแล้วเยอะนะครับจำนวนเยอะมาก นะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวทุกคน ต้องได้ลายเซ็นนะต้องต้องได้ลายเซ็นกันทุกคน คือกติกติกาไม่ได้ยากนะเพียงแค่ว่า ถ้าเป็นระเบียบถ้าเป็นระเบียบก็จะได้ลายเซ็นกันทุกคนแต่ถ้าไม่ระเบียบปุ๊บ คิปโชเก้จะโดนรวบทันที อ่าโอเคเดี๋ยวเราไป รอนะครับไปทำหน้าที่สื่อกันนะครับตอนนี้นะเดี๋ยวมาดูว่าคิปโชเก้ จะมาถึงตอนไหนนะผมว่าใกล้ๆแล้วแหละเห็นบอกว่าลงมาแล้วลงมาแล้วรอรอตรวจนะตรงตมนิดนึงนะนี่เรามาเจอพี่ยงนะครับพี่ยงเตรียมของมาเซ็น
นะ ไม่มีอะไรเลยนี่เก็บเพิ่งเพิ่งรู้
เหมือนเดิมเหมือนเดิม นะอ๋อเพิ่งรู้
เพิ่งรู้เลยฮะรู้ก็เลยเอานี่มาให้เซ็น
<laughs> เอา นะง่ายๆนะเพราะว่าเราแบ่งปันดีกว่านะเพราะว่าปีที่แล้วเรามาแล้ว
ง่าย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 ๆเลย <laughs> ครับ ใช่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 
ปีนี้เราก็อยากจะแบ่งปันให้เนาะ
นี่ปีนี่ปีนี้ของปีแล้วนะ
อ่า
อ่านี่ปีนี้เหมือนกันเลย
<laughs> นะเนี่ยทุกคนก็มารอกันนะ
เห็นบอกวันนี้มาเร็วฮะ ลงละ
วันนี้มันอ่าลงแล้วลงแล้วกำลังรอตรวจนิดนึง นะ
ปีสองสามอะผมดูคลิปพี่หนุ่ม Runner Journey พอดีว่า
อื ม
เรา search จากรีโมททีวีอะครับ
นะครับ
เราจะไปเที่ยวโตเกียว
อืม
แต่มันฟังผิด มันก็เลยเอาไปพิมพ์ว่าเป็นวิ่งโตเกียว
อ่า
มันก็ pop up เด้งคลิปพี่หนุ่ม ปีสองพันยี่สิบสาม
อืม
ขึ้นมาก็เลยดู
อ่า
แล้วก็
เกิดแรงบันดาลใจว่าอยากจะไป
เกิดเกิดแรงบันดาลใจ แล้วก็ลองสมัครลอตโต้ครั้งแรกดู
แล้วก็ได้เลย
แล้วก็ได้ปีสองสี่เลย แล้วก็เลยเป็นที่มาที่ไปก็เลยแบบจริงๆ
อืม อ่า เป็นเล่มนี้
ปีนี้ก็เออไปเบอร์ลิน
อ่าฮะ
แล้วก็ทำเก็บไว้ทุกเล่ม แต่ว่าวันนี้ก็พกมาแค่เล่มเดียว
อืม
ผมก็จะแบบว่า
อ๋อคือพูดง่ายๆว่า น่าจะเก็บ Six Star
อ่าใช่ใช่ครับก็
<laughs> ก็เลยทำเป็นแบบนี้เลย photobook แบบนี้อ่า
ใช่ครับ อันนี้ก็ไปกับโพคาริที่เป็น Morning Run เงี้ยก็เจอพี่หนุ่มเงี้ยก็เก็บไว้ก็
อ่าฮะอ่าฮะ อืมนี่นี่นี่อ่า
ก็จะได้
เพิ่งได้ปีนี้
คือมันเหมือนเป็น
นะมันเป็นเรื่องราวนะเป็นแบบ
ทำเมื่อเช้า
ใช่ใช่ครับ
น่าจดจำ
ปีเนี่ย
มันก็จะเป็น
ทำเมื่อเมื่อวานเนี่ย
โอ้ในเรสเลย
ใช่ครับมันก็จะเป็นอีกอีก moment หนึ่งอะไรเงี้ยครับเพราะว่า
ต้นขยันช่องที่สวัสดีครับ
ถ้าเราเก็บไว้ในดิจิตอลอย่างเดียวหรือว่าอัดรูปมันก็จะไม่ไม่ค่อยเหมือนละอันนี้ครอบครัวก็ไป
นะ อ่าฮะอืมโอ้ถ่ายเยอะมาก รูปเยอะมาก
ตาตากล้องเขาก็ถ่าย
ตากล้องดีเนาะ
ถ่ายเยอะอยู่
นะโอเคบรรยากาศได้
ใช่ใช่ครับ
เนาะ
ก็เลยติดมาด้วยเผื่อโล่งๆอะไรเงี้ยครับ
นี่ตอนเข้าเส้นชัยเนาะ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดสุดยอด
เขาเขาก็จะแบบว่ามีมีเยอะอยู่อันนี้ผมก็ถ่ายแชมป์ไว้เป็นเออเป็นเบนซันคลิปรูโต้อะไรเงี้ย
เออ อ่าฮะ
ดีคนเอ็นดูนะผู้ใหญ่
ก็
นี่
เอ็นดู
ก็เลยแบบ
อืม
เก็บไว้
สวยมากสวยมากนะ
ใช่ใช่
ต้องเก็บเป็นที่ระลึกนะถ้าไปวิ่งแบบนี้แล้วเนี่ย
คนมาจากโตเกียวเหรอเนี่ย
เห็นไหมนี่
ใช่ใช่ครับ
เนี่ยนะครับคันเบลเลอร์เลย
เออม้วนครับพี่
อ๋อม้วนแล้วก็มาแปะ
อ๋อม้วนมาก่อนเพราะว่าแล้วก็เอามาอันนี้เข้ากรอบ
ม้วนใช่ครับม้วนก็ขึ้นเครื่อง
ม้วนแล้วมาค่อยมาแปะกระดาษแข็งบ้านเราใช่ไหม
อืม
จริงๆผมใส่กรอบ
กระดาษอัด เอา
จริงๆผมใส่กรอบไว้
อ่า
อ๋อม้วนแล้วก็เอามาแบบใส่กรอบนี่ไงอัดกรอบจริงๆน้องก็
เออ นะ
จริงๆผมอัดกรอบไว้
ใส่กรอบ แล้วน้องก็เซ็นแล้วเดี๋ยวเขา
นี่เห็นไหม
สวัสดีครับผม
สุดยอดไหมสุดยอดไหมก็คือทุกคนมีเรื่องราว
สวัสดีครับ
Marathon เป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีคิปโชเก้เป็นไอดอล <laughs> อ่ะเดี๋ยวรอคิปโชเก้นะครับกำลังจะมาแล้วนะครับเดี๋ยวรอสักนิดหนึ่งเป็นอย่างไรบ้างครับวันนี้
ให้เซ็น
<laughs> เอาเสื้อมาด้วย บางกอกนะฉันคือนักวิ่งแล้วก็มีลายเซ็นของ
อันนี้คิริน
คิรินนะฮะมีคิรินก่อน
มีเซนลอนดอนมีไหมพี่ไปลอนดอน มาเซ็นเฮียต่อนะครับ
นะอ่าเดี๋ยวได้ได้ตัวเคอีกตัวหนึ่งนะเดี๋ยวต้องรออีกนิดเดียว <laughs> เสื้อสีเทานะครับคิปโชเก้มา นี่เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง กำลังมาครับกำลังมานะครับ เอารอแป๊บหนึ่งครับรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรารอเข้าแถวเลยนะ
Welcome to Thailand.
เย้
Welcome to Thailand.
โอเคมาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วอ่าตอนนี้คิปโชเก้มาเรียบร้อยแล้วนะ ผมจะพาเพื่อนๆดูบรรยากาศ ตรงนี้ นะเห็นไหมทุกคนตื่นเต้นกันหมดเลยนะอยู่ตรงนี้กันนะ โอเค
โอเค เดี๋ยวให้พี่การให้ท่านท่านรัฐมนตรีเอ้ยท่าน ผู้ว่านะครับ ได้กล่าวต้อนรับอย่างเป็นทางการใช้ไมค์อย่างนี้แล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้อนุญาตให้ใช้เครื่องเสียงนะครับ
Welcome back, uh, Kipchoge is one of the uh,
เสียงอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับตอนนี้ให้
fantastic
ผู้ ว่าได้
things Thai runners also uh, runners from around the world
กล่าวต้อนรับนะครับเนื่องจากว่าข้างใน
eagerly to
นี้เขาต้องการ
uh, be with you, to run alongside
ไม่ให้ใช้เสียง
in the amazing Thai.
ที่ดังนะครับ
Probably, I think they waiting for you to speak some more words to them. A big fans from around the world. Welcome.
สวัสดีครับ
เย้
Thank you very much. Yeah.
Second time. Really looking forward uh, run for the run for the run in border for Thailand to promote towards the country. Uh, tell you that uh, Thailand is the place to be, Thailand is the place to visit. If you have a you have to go for adventure, this is the place to visit. So I'm really looking forward and really to have it to see each other.
ก็ แปลนิดหนึ่งก็ดีใจที่ได้กลับมาเป็นครั้งที่สองนะครับ แล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสได้จะร่วมวิ่ง
อืม
กับสมเด็จ
อะไรชิน
สมเด็จพระราชินีนะครับในระยะ ยี่สิบเอ็ด กิโล สรุปเดี๋ยวคุณคิปโชเก้จะวิ่ง ยี่สิบเอ็ด กิโล แล้วก็เขาอยากจะมาทำหน้าที่ของเขาในฐานะของ brand ambassador ของ Amazing Thailand ของประเทศไทย นะครับ ทำให้คนเกิดความรู้สึกอยากวิ่งทำให้คนเกิดความรู้สึกสามัคคีเป็นหนึ่งเดียวกันโดยใช้การวิ่ง นะครับเป็นสื่อนำอันนี้ก็mission ของครั้งนี้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะให้ความร่วมมือแล้วก็ สื่อสารออกไปสื่อมวลชนทุกคนก็นำภาพออกไปช่วยกระจายข่าวไม่ใช่ให้คนไทยได้ฟังนะครับก็ให้ทั้งโลกได้ได้ยิน ปีนี้เรามีการถ่ายทอดสดไปทั่วโลกนะครับเพราะฉะนั้นหวังว่าภาพประทับใจของคิปโชเก้ครั้งนี้เนี่ยก็จะออกไปสู่ของทั่วโลกนะครับ
อ๋อ
มีใครอยากจะสัมภาษณ์อะไรไหมเพราะว่าเดี๋ยวอันต่อไปเนี่ยจะไปหาแฟนคลับก็อยากจะขอให้พี่ๆสื่อมวลชนเนี่ยได้ไปเก็บภาพด้วยเพราะเราไม่อนุญาตไม่ถูกอนุญาตให้ทางแฟนคลับเข้ามาเราจะเดินไปหานะครับขอความร่วมมือได้ไหมครับ
อ่า ครับ ครับ
ไปเลยนะ
พี่ตั้มครับขอคำถามหนึ่งครับ คิปโชเก้ปีหน้าจะวิ่งสี่สิบสองไหมครับ
Next year you're gonna
Are you going to run marathon for next year?
Yes.
โอเคเดี๋ยวเราไปรอเข้าคิวกันนะครับเพื่อให้คิปโชเก้ จะได้ ไปถ่ายอ่าไปแจกลายเซ็นนะครับรอข้างหน้านะครับ ไปไปไปรีบรีบทุกคนรีบไปรีบไปรีบไป อ่าโอเคให้เข้าแล้ว อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรให้ก่อนให้ก่อน เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอ
เนี่ยไปแจกลายเซ็นอยู่ครับ
เฮ้ยเราไปต่อคิวเลยไปต่อคิวต่อคิวเลยต่อคิวต่อคิว
เรารอตรง
ต่อคิวเลยต่อคิวเลย
เรารอตรงไหนได้บ้างพี่ตรงนี้นะ
ตรงนี้เลยต่อคิวเลยต่อคิวเลย
อ้าวมิกกี้
คนแรกคนแรกได้ลายเซ็นเป็นไงมั่ง
ดีใจไหมครับ
นี่
ดีใจ
<laughs> ไหนไหนอ่าไม่รู้จัก
เอ้ยชิปโชเก้นักวิ่งลูก
อ่าไหนไหนลองโชว์หน่อย ลองลองโชว์หน่อย
ลายเซ็นอยู่นี่
ลายเซ็นอยู่ไหนอ๋อลายเซ็นอยู่
อยู่นี่ค่ะอ่ะอยู่นี่
นี่ลายเซ็นอยู่นี่สุดยอดมากเลยเดี๋ยวหนูก็รู้จักนะเดี๋ยวหนูก็รู้จักโตขึ้นมา
ชิปโชเก้
เออ
ชิปโชเก้
อยากจะบอกว่าปีนี้เนี่ยการจัดการดีกว่าปีที่แล้วคือเป็นพอเป็นระเบียบมากกว่าอาจจะมีวุ่นวายในช่วงแรกแต่ตอนนี้ทุกคน ง่ายหมดแล้วนะครับก็คือ ทุกอย่างทำให้เป็นระเบียบเพื่อที่จะให้ทุกคนสามารถที่จะได้ลายเซ็นของคิปโชเก้ทุกคนนะ
ครับ
อ่าได้ลายเซ็นคิปโชเก้เป็นอย่างไรบ้างครับเล่าบรรยากาศหน่อย
ดีใจมากเลยครับพี่ King of Marathon ได้เจอแล้ว
นะ
เจอกันที่บุรีรัมย์ครับพี่ผมจำพี่ได้
ครับนี่ยินดีด้วยนะครับฝันเป็นจริงแล้ว
ครับผม ครับ
ได้แล้ว ใจเย็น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  โอเค ให้ให้ข้างหลังให้ข้างหลัง
พี่ถ่ายรูปไม่ออก
อ่าไปแล้วไปแล้วไม่ทันแล้วพี่ชมพู่ไม่ทันพี่ชมพู่ไม่ทันแล้ว
หันหลังให้เขาไปเลย
อ่าโอเคเดี๋ยวให้ อ่าถ่ายรูปนะนี่ Go back
ถอยนิดนึงถอยนิดนึง
go back
ถอยนิดนึงเอาฟังช่างฟังช่างภาพของเขาด้วยนะเอาถอยนิดนึง
ถอยหน่อยถอยหน่อยถอยหน่อย
อ่ามามามาอยู่นี้ มามานี่มามาอยู่นี้อ่าโอเค
มา โอเคเดี๋ยวเข้าไปหน่อย
พร้อม
คิปโชเก้ อ๋อถ่ายช่างภาพมั่งถ่ายช่าง เอ โอ้ ขอบคุณครับเย้ เย้ นี่ปก
โอเคครับเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้นะไปเจอกันด้วย
โอเค โอเค ใกล้สุดแล้ว นี่เราใกล้สุดแล้วเนี่ยโดนเบียดออกไม่ได้ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ
พร้อมนะครับพร้อมนะครับ
มองไม่เห็น
เขาจะสวัสดี
โอเค เยี่ยมเลย
อ่าอีกที โอเคนะครับ
Welcome to Thailand เย้ โอ้ last
ครั้งที่แล้วก็ last ใช่ไหมโอเค ไปค่ะ
Thank you thank you so much เย้ขอบคุณครับอ่าได้แล้ว <laughs> ได้เหมือนเดิมได้ลายเซ็น นะโอเคครับ last one จบแล้วอ่าตอนนี้ โอ้ no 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 <laughs> ทีมงานกระเป๋าหล่น โอเคอ่าไปแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> เราเราก็เดินตาม อ่ะ เดินไปส่งถือว่าเดินไปส่งนะในฐานะที่เราเป็นสื่อนะครับ เราก็เดินไปส่งนะกับท่านผู้ใหญ่ หลายๆคน นะ อ่าเป็นไงบอย
ปลื้มมากปลื้มเหมือนเดิมพี่
ได้อีกแล้ว
สุดยอด
นี่จริงๆจริงๆจะให้จะให้เซ็นใน
ตอนเซ็นเนี่ย
สนุกใช่ไหม
นี้นะแต่แบบว่าคงไม่ทันแล้วก็เลยต้องอันนี้นะ
ตอนเซ็นให้ผมติดไหมเนี่ย
ฮะ
มีไหมฉากที่เซ็นให้ผม
ไม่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 มั่นใจคนเยอะ อ่ะไปเราไปส่งคิปโชเก้กัน นะ โอเค เดี๋ยวรอแป๊บนึง
คิปโชเก้ คิปโชเก้
อ่าโบกมือนิดนึงเอ้ ไปเรียบร้อย จบจบจบ อ่ะเรียบร้อย อิ่มเอมกันแต่ละคน เป็นไงบ้าง
ได้เป็นเสื้อมหาเทพ
อ่าพี่ชมพู่เป็นไงบ้างนี่ไหนไหนก็ดูนี่โอ้โหเซ็นข้างหลัง สุดยอด
พี่ชมพู่ก็อวดใหญ่เลยนะฮะ
นี่
และเซ็นสวยด้วยนะว่าเซ็นง่าย
อ่าพี่เดชพี่เดชเป็นไง
นี่ไงครับ
เรียบร้อย
แล้ว แล้วลืมตอนเซ็นลืมกด
เดี๋ยวไปเจอเอ็กซ์โปนะครับโอเคเรียบร้อยนะฮะ อ่าโอเคเดี๋ยวเราต้องเราต้องกลับแล้วนะครับ กลับแล้ว
เยี่ยมเลยได้คนแรกเลยใช่ไหม
คนแรกเลย
ลูกชายได้นะเออลูกชายได้เซ็นที่เซ็นที่รูปอ่ะนะที่โปสเตอร์ที่โปสเตอร์
เนี่ยคลิปเห็นลูกชายปุ๊บวิ่งเข้าหา
โอเค
เฮียเฮีย
ครับ
ดูเด็ก
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับ โอเค ตื่นเต้น อ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบรรยากาศการต้อนรับ EliudKipchoge ในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปรับ bib ด้วยกันเนาะไปรับ bib แล้วก็เพื่อนๆก็ชมคลิปกันต่อเลยนะครับวันนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วเราไปพบกันใหม่เจอกันที่เส้นชัยครับสวัสดีครับไปแล้วเย้ สมหวัง ได้แล้ว
พอเป็น paper แบบนี้เซ็นง่ายๆก็เซ็นสวยเลยเนาะ
อ่า ของใหญ่ของใหญ่
มีคนขิง
นี่ คิปโชเก้เซลฟี่ให้เลยใช่ป่ะนี่สุดยอด
คลิปโชเด็ดไปไหนคลิปโชเด็ด
นี่อยู่ตรงนี้
คลิปโชเด็ดเกือบไม่ได้เนี่ยคลิปโชเด็ด